แนมเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ลงแล้วล่ะค่ะ ย่านฟ้าฝนค่ะ โอ้ มาจากจันทน์เลยนี่ ข้อยอยู่ติดมานี่เนาะ จันทน์อยู่พุ่น สระแก้วอิหยังมาทางพุ่นแหละนี่ ข้อยฝนบ่ตกมาโดนเลย จากไปไว้บ้าน โอ้ย พี่น้อง บ่ได้ไปหาเพื่อนเลยมื้อนี้ ฝนมาฟ้ารั่วแล้ว สวัสดีค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้คันหาว่าฝนมา ไหมเนาะ แม่ลมไส้ กำลังฟ้าฮ้องอยู่นี่ ตกบ่ตกก็ฟ้าฮ้อง ข้อย มื้อนี้ฝนสิตกเด้อค่ะเด้อ ไล่ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ ฝนตกคือสิไปหลายดอก ย้านฟ้า มันหยังดอก แล้วก็มืดนำ ไฟบ่มีเด้นี่ เจ้าว่า ลิ้นใส่หน่อยหนึ่งนี่ เบิ่งหน้าเบิ่งหลังก่อน สิได้ลงคือว่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านเด้เนาะ เฮาใส่เน็ตแหม สิย้านๆ อยู่เด้ล่ะพี่น้อง จันทบุรี ทั้งฟ้าทั้ง สิมันมืดอยู่เด้เนาะ มืดอยู่ค่ะ ได้เลยพอ 10 นาทีบ่ยังว่า สวัสดีค่ะ ฟ้าฮ้องสิได้พอ 10 นาที ขอจัก 10 นาที เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สวัสดีคุณละมุน สิมันมืดอยู่เด้เนาะ มืดอยู่ค่ะ ได้เลยพอ 10 นาทีบ่ยังว่า สวัสดีค่ะ ฟ้าฮ้องแม่ ผมใส่ปิดบ้านเลย <laughs> ยังว่าอยู่นี่แหละ มีไฟฟ้าอยู่แต่ว่าบ่มีหลอด บ่มีหลอด ฝนตกคือสิไปหลายดอก ย้านฟ้า มันหยังดอก แล้วก็มืดนำ ไฟบ่มีเด้นี่ เจ้าว่า เป็นตาย้านเด้เนาะ เฮาใส่เน็ตแหม สิย้านๆ อยู่เด้ล่ะพี่น้อง จันทบุรี ทั้งฟ้าทั้ง ฝนตก ฝนตกไหมน้อเพิ่น สีมืดๆกำลังครึ้มมาค่ะ แต่จะตกไหม อ๋อพี่น้อง ยายหลุมไส้นางไหลอยู่นี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย จักนาทีก็เอาได้จักนาทีก็เอา สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี AI นะคะฝ่าห้องแม่ ผมใส่ปิดบ้านเลย <laughs> ยังว่าอยู่นี่แหละ ฝนตกก็จะไปหลายดอก ย่านฟ้ามันยังดอก แล้วก็มืดน้ำ ไฟบ่มีได้นี่เจ้าว่า ฟ้าห้องสิได้พอ10 นาทีขอจัก10 นาที เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ไปบ้านเด้อ ไปบ้านเด้อ จากไปบ้านโอ้ยพี่น้องบ่ได้ไปหาเพื่อนเลยมื้อนี้ ฝนมาฟ้าหัวแล้วสวัสดีค่ะ สิมันมืดอยู่เลยเนาะ มืดอยู่ค่ะ ได้เลยพอ10 นาทีบ่ยังวะ สวัสดีค่ะ เป็นตาย้านเด้เนาะเฮาใส่เน็ตไหม ที่ย้านอยู่เด้ล่ะพี่น้อง จันทบุรีทั้งฟ้าทั้งฟ้าห้องแม่ ผมใส่ปิดบ้านเลย <laughs> ยังว่าอยู่นี่แหละ นั่น ลิ้นใส่หน่อยนึงนี่ เบิ่งหน้าเบิ่งหลังก่อนสิได้ลงคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย มืดอยู่ได้เลยค่ะมืดอยู่ มืดอยู่ก็ยังว่าสิไล่ได้พอ10 นาทีบ่นี่ <laughs> เบิ่งเด้อ ถ้าฝนบ่ตกก็สิได้หลายนาทีเนาะ ฝนตกคือสิบ่ได้หลายดอกว่า <laughs> ฝนตกคือสิบ่ได้หลายดอก ย่านฟ้ามันยังดอก แล้วก็มืดนำ ไฟบ่มีได้นี่เจ้าว่า จากไปบ้านโอ้ยพี่น้องบ่ได้ไปหาเพื่อนเลยมื้อนี้ ฝนมาฟ้าหัวแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณละมุน แนมเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ลงแล้วล่ะค่ะ ย่านฟ้าฝนค่ะ โอ้ มาจากจันทน์เลยนี่ ข้อยอยู่ติดมานี่เนาะ จันทน์อยู่พุ้น สระแก้วอิหยังมาทางพุ้นแหละนี่ ข้อยฝนบ่ตกมาโดนเลย มีไฟฟ้าอยู่แต่ว่าบ่มีหลอด บ่มีหลอด สวัสดีคุณละมุน ฝากไปไว้บ้านเด้อ ฝากไปไว้บ้านเด้อ มื้อนี้ฝนสิตกเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ ฟ้าฮ้องแม่ ผมใส่ปิดบ้านเลย <laughs> ยังว่าอยู่นี่แหละ สวัสดีคุณละมุน มีไฟฟ้าอยู่แต่ว่าบ่มีหลอด บ่มีหลอด อ๋อ พี่น้อง ยายหลุมไส้นั่งไลฟ์อยู่นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย จักนาทีก็เอา ได้จักนาทีก็เอา จากไปไว้บ้าน โอ้ย พี่น้อง บ่ได้ไปหาเพื่อนเลยมื้อนี้ ฝนมาฟ้ารั่วแล้ว สวัสดีค่ะ ฝนตกบ่ไหมน้อเพิ่น สีมืดๆ กำลังครึ้มมาค่ะ แต่จะตกไหม มีไฟฟ้าอยู่แต่ว่าบ่มีหลอด บ่มีหลอด ฝากไปไว้บ้านเด้อ ฝนค่ะ โอ้ มาจากจันทน์เลยนี่ ข้อยอยู่ติดมานี่เนาะ จันทน์อยู่พุ้น สระแก้วอิหยังมาทางพุ้นแหละนี่ ข้อยฝนบ่ตกมาโดนเลย มื้อนี้ฝนสิตกเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ฝนสิตกเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์ได้จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่จักนาทีก็เอาเนาะค่ะเนาะ ฝนตกก็สิไปหลายดอก ย้านฟ้ามันหยังดอก แล้วก็มืดนำ ไฟบ่มีได้นี่เจ้าว่า ฝนตกก็สิไปหลายดอก ย้านฟ้ามันหยังดอก แล้วก็มืดนำ ไฟบ่มีได้นี่เจ้าว่า ขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้คันหาว่าฝนมา ขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้คันหาว่าฝนมา มืดอยู่เด้นี่ค่ะมืดอยู่ มืดอยู่ก็ยังว่าสิไล่ได้พอ10 นาทีบ่นี่ <laughs> เบิ่งเด้อ